สวัสดีครับนี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่8ตุลาคม ชั่งก่อนชกนี่ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทย7สีอัปเดตล่าสุดเป็นข้อมูลดิบ เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง น้ำหนักใครมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหนใครพามา วันนี้หงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรท เบอร์เรทเนี่ยได้จากเพจภานุพงษ์เจริญศรีนะเพจภานุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทอัปเดตล่าสุดมาให้ วันนี้หงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรท FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่8นะขอบอกว่าเป็นคู่หนึ่งที่เบียดคู่ขี้สูสีคีเลียนนะออุตุดรเจอจิรวัตรสราชภูมิ มวยคู่นี้ตกลงกันไว้ที่พิกัดน้ำหนัก44กิโลครึ่งนะเมื่อเช้านี่คีเลียนมา 44.2 ขณะที่จิรวัตรนะวันนี้มา 44 ครึ่งมาตามพิกัด ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆชนะ2แพ้1เขาในอาชีพคีเลียนซ้อมอยู่ เพชร40,000นะเทรนเนอร์วิทย์พามาขณะที่จิรวัตรเนี่ย ซ้อมอยู่สราชภูมินะพี่อ้วนพามา มวยคู่นี้ไฟเตอร์เปิดเกม จิรวัตรไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวปูดุดันเลทเปิดนะเลทเปิดคีเลียนต่อ19วันนี้มวยคู่นี้นะถ้าพูดถึงพิกัดน้ำหนักเวทก็ต้องจิรวัตรแต่ถ้าพูดถึงในเหนียวแน่นก็ต้องคีเลียนวันนี้นะหงแดงชอบไปที่ในของคีเลียนนะวันนี้เบียดบทจะเบียดเฉือนชนะจิรวัตรสราชภูมิเบียดเลทคีเลียนต่อ19มาที่คู่2นะคู่2น่าสนใจ ชำป่างามปอประมุขเจอกับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต 113.5 ชำป่างามเนี่ยมา 114.5 เกิน1ปอนด์ขณะที่เหนือเพชรมาตามพิกัด 113.5 มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ชำป่างามเนี่ย เมื่อเช้ากำนันประมุขพามานะ ขณะที่เหนือเพชรทีมงานกีฬาสปอร์ต ทีมงานกอศักดิ์ลำพูนพามานะ ครบเครื่องชำป่างามเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยมไอคิว ขณะที่เหนือเพชรมวยขวาเตะขาเจาะยางขว้างกระจกเป็นมวยไฟเตอร์มีนาทีทอง คนเหนือดวงไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะศอกคมมากๆมวยคู่นี้เลทเปิดชำป่างามต่อ19มองว่าเบียดคู่ขี้สูสีเป็นมวยอาวุธใกล้เคียงกัน วันนี้หงแดงชอบไปที่ชำป่างามชำป่างามมองว่าอาวุธดูหลากหลายกว่า หัวจิตหัวใจดูดี วันนี้เบียดบทจะชนะเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่คู่เอกคู่เอกเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอกับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่119เด่นพยัคฆ์นะมา 119.4 ขณะที่วันวิเศษมา 120.2 เกิน 1.2 การลดน้ำหนักของวันวิเศษดูดวงตาเครียดพอสมควรลดน้ำหนัก2ปอยปอยแรกมา 119.4 ต้องไปลดอีกประมาณ20 นาทีก็ผ่าน เด่นพยัคฆ์ซ้อมอยู่ เพชรเกียรติเพชรนะขณะที่วันวิเศษซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ ครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่ เด่นพยัคฆ์ขวานะ นอกได้ในดีแข้งขวาฝีมือหลักเหลี่ยมไอคิวใครเข้าในเหนียวแน่นวันวิเศษเนี่ยซ้าย ชกได้สองกาดทั้งซ้ายทั้งขวาแข้งขวาแรงแข้งซ้ายก็แรง หลักเหลี่ยมไอคิวศอกคมหมัดก็ถือว่าดีมากๆวันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เด่นพยัคฆ์นะชอบไปที่วิธีการคุมน้ำหนักวันนี้มองว่าวันวิเศษมาเครียดพอสมควรในเรื่องของการลดน้ำหนัก เลทเปิดหน้าเด่นพยัคฆ์ต่อ19วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่เด่นพยัคฆ์มองว่าเด่นพยัคฆ์ครบเครื่องกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือนชนะวันวิเศษลูกบ้านใหญ่เบียดเบียด มาที่คู่เอก คู่เอกเนี่ยเป็นมวยต่างศึกต่างสายไม่เคยเจอกันมาก่อน เดโชปอบุรีรักษ์เนี่ย ซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะ20จากสงขลาสมรัก มวยเด็ด789ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่23จากหนองคาย เข้าในอาชีพเดโชขณะที่ฝีมือครบเครื่องสมรักน้อย วันนี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก128มองว่าเบียดคู่ขี้สูสีมากๆเลนนาทีนี้นะเปิดเสมอในเสมอกัน ในอาชีพก็ต้องเดโชขณะที่ครบเครื่องก็ต้องสมรัก สมรักน้อยนะครบเครื่อง วันนี้นะเดโชเนี่ย นอกยืนยิ้มไม่ได้เลยสมรักน้อยนี่แข้งเขาไม่ธรรมดาลูกถีบแข้งขวาลูกศอก ลูกหมัดโอ้โหครบเครื่อง วันนี้ยืนยิ้มวงนอกไม่ได้วันนี้เดโชจะต้องเบียดบทตั้งแต่ต้นเลย วันนี้จะต้องชิงเบียดชิงเล็มไปเรื่อย ชิงเกาะเกี่ยว วันนี้ต้องชิงเบียดชิงเกาะเกี่ยวไปเรื่อยคู่ต่อสู้ไม่เคยชกกลางวัน วันนี้มาชกกลางวันนะ ที่พิกัดน้ำหนัก128ถือว่าเป็นพิกัดที่สมรักน้อย ต่อยบ่อยมากๆวันนี้พิกัดนี้สมรักน้อยสู้ได้ ขณะที่สมรักน้อยนะวันนี้ในไม่เล่นนะผลักออกวางแข้งผลักออกวางแข้งคู่ต่อสู้เดินเข้ามานี่ดักบวกหมัดบวกศอกศอกนี่ต้องศอกให้แม่น ขณะที่จำเป็นต้องเล่นในวันนี้ดูว่านะยืนเทียบสัดส่วนสมรักนี่สรีระรูปร่างดูยาวกว่าขวางหน้าแทงวันนี้ถ้าสมรักขวางหน้าแทงผลักออกเล่นหลักเหลี่ยม IQ วันนี้วงนอกดีกว่าถ้าใน ผลักออกขวางหน้าแทงทำได้วันนี้สมรักมวยมาได้มวยคู่นี้วันนี้หงแดงมองว่า 50-50 แต่หงแดงชอบไปที่หลักเหลี่ยม IQ ของสมรักนะ สมรักน้อยวันนี้สมรักน้อยจะเบียดเฉือนชนะเดโชป้อบริรักษ์แบบเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานถ้า FC ไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูมวยรักมวยชอบมวยรักมวยชอบหงแดงชอบหนึ่งนะ หงแดงชอบไปที่นี่เลย เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมองว่าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้นะดูว่าครบเครื่อง หลักเหลี่ยม IQ ดีวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือนชนะวันวิเศษลูกบ้านใหญ่สนุก มองว่ามวยคู่นี้เบียดเบียดเลทเปิดหน้าเด่นพยัคฆ์ต่อ19ชอบที่2ชี้ชัดไปที่ชำป่างามป้อประมุข วันนี้ชำป่างามดูดีกว่า ในเรื่องของอาวุธมวยไทยสภาพร่างกายดูดีกว่า ขณะที่เหนือเพชรไฟนี้เป็นไฟที่2แล้วไฟแรกมาเจอเพชรนิพนธ์วันนั้นสภาพร่างกายมาไม่ได้วันนี้เหนือเพชรบอกว่าสภาพร่างกายมาดีแต่พิกัดที่เจอวันนี้นะขอบอกว่ามันเป็นพิกัดของชำป่างามวันนี้เบียดบทเบียดบทแลกกันไปแลกกันมา มองว่าชำป่างามดูครบเครื่องกว่าจะเบียดเฉือนชนะเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตมวยคู่นี้ลุ้นนับน็อก ส่วนชอบที่3หงแดงชอบไปที่คีเลียนออุดรวันนี้ซื้อไปที่เข่าซื้อไปที่ลูกแข็งแรง เลทเปิดคีเลียนต่อ19ให้ต่อไปที่คีเลียนวันนี้จะเบียดบทเฉือนจิรวัตรสราชภูมิ เบียดเบียดนี่คือชอบที่3ส่วนชอบสุดท้ายเบียดคู่ขี้สูสี รักพี่เสียดายน้อยคนหนึ่งนะต่อยกลางวัน ถ้าชอบต่อยกลางวันชอบสภาพร่างกายชอบการยืนระยะของมวยกลางวันก็ต้องเสมอไปที่เดโชขณะที่ชอบไปที่จังหวะฝีมืออาวุธมวยไทยครบเครื่องน้ำหนักไม่เป็นรองก็ต้องสมรักน้อย วันนี้หงแดงนะ รักพี่เสียดายน้องแต่วันนี้ก็ต้องเลือกชอบไปข้างหนึ่งเทรนเนอร์เข็มไม่ว่ากันนะหงแดงเลือกชอบไปที่สมรักน้อย ชอบไปที่สรีระชอบไปที่รูปร่างชอบไปที่ความยาวของอาวุธวันนี้ขวางหน้าแทงในไม่เล่น ถ้าเล่นในวันนี้เสร็จแต่วันนี้ในจะไม่ต้องไม่เล่นนะขวางหน้าผลักวางแข้งผลักวางแข้ง วันนี้ในไม่เล่นจะเบียดเฉือนชนะเดโชป้อบริรักษ์เบียดเบียด ส่วนคู่5นะคู่5 FC หงแดงนี่ทักมา ยอดเพชรเอกโรงเรียนกีฬาลำปางเจอโชคพิชิตวอสุขสันต์ มวยคู่นี้นะโอ้โห โชคพิชิตนี่ขอบอกว่า เก๋ากึกเลยวันนี้คู่หนึ่งคู่5นะหงแดงให้อยู่ไปที่โชคพิชิต ซ้อมอยู่วอสุขสันต์ของผู้ใหญ่วีนะ นี่คือหนึ่งในนักมวยที่ดูดีมากๆวันนี้ต่อยคู่5เหนือกว่าคู่ต่อสู้บาน คู่5อยู่มุมน้ำเงินนะโชคพิชิตถ้ามีคู่5ขึ้นมาต่อยในรายการเข้าไปเลยน้ำเงินโชคพิชิต ส่วนคู่6ปีเตอร์แป๊ะมีนบุรีเจอ พยัคฆ์ราเชน จอมโหดมวยไทย วันนี้เปเตอร์นะจากสปป.ลาว13นะขณะที่ พยัคฆ์ราเชนี24จากอุบลเก๋ากึก วันนี้ปีเตอร์บูดูดันอูมวยคู่นี้รักพี่เสียดายน้อยปีเตอร์นี่บูดูดันขณะที่ พยัคฆ์ราเชนีเก๋ากึกวันนี้ซื้อไปที่ความเก๋าของพยัคฆ์ราเชนก็แล้วกัน คู่6ให้อยู่ไปที่พยัคฆ์ราเชนน้ำเงิน FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดนะที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ นี่คือ ชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับมูลงพราง ก่อนจากการขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคน อย่าลืมเข้าถูกบังเอาสองข้าง วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ